สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆ ได้ฝึกทำใบกิจกรรมไปถึงไหนแล้วคะ วันนี้ครูติ๋มขอทบทวนก่อนนะคะ โดยการหาผลบวก โดยการตั้งบวกแบบมีการทด เราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เรียนในชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูค่ะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บวกกับ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อ่า ครูติ๋มตั้งแล้วนะคะ ครูติ๋มตั้งหลักเลขแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆหยิบกระดาษแล้วดินสอ เด็กๆบวกไปก่อนและใส่ตัวเลขไปก่อน แล้วเดี๋ยวครูติ๋มจะเฉลยว่าเด็กๆบวกแล้วได้เท่าไหร่ ไปดูค่ะ เก้า บวก สาม ได้เท่าไหร่ นะคะ เด็กๆใส่แล้วก็อย่าลืมเลขทดด้วยนะคะ ไปดูที่หลักสิบค่ะ สี่บวกเก้าได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขเลยนะคะ อย่าลืมทดด้วยค่ะ ต่อไปค่ะหลักร้อย แปดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ใส่ตัวเลขแล้วก็อย่าลืมเลขทดนะคะ ต่อไปค่ะ แปดบวกหกได้เท่าไหร่ เด็กๆใส่ตัวเลขแล้วก็อย่าลืมเลขทดนะคะ ต่อไปหลักหมื่น หนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่ และเลขทดด้วย เราไปดูเฉลยได้หรือยังคะ เด็กๆคิดเสร็จแล้วหรือยัง ให้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ว่าเด็กๆคิดเสร็จแล้วหรือยัง ไปดูค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ได้คำตอบตรงกันไหมคะ เก้า บวก สาม เก้า ไว้ในใจนับต่อไปอีก สาม เก้า และ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหมคะ ถูกต้อง แล้วก็ใส่ทดหนึ่ง ต่อไป สี่ บวก เก้า เอา เก้า ไว้ในใจ นับต่อไปค่ะ เก้า และ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ทดอีกหนึ่งเป็น สี่ เป็นไงคะ หลักง่ายๆ คิดว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ว่าเด็กๆลืมแล้วหรือยัง ว่าการบวกแบบมีการทดเด็กๆทำได้ไหมคะ เมื่อเราทบทวนเสร็จแล้ว เราก็ไปดูเนื้อหาบทเรียนของวันนี้เลยค่ะ ว่าเราจะเรียนอะไร อ้าว ก่อนที่จะไปเมื่อกี้ที่ครูติ๋มให้เด็กๆดูก็คือการบวกแนวตั้ง ทีนี้เวลาที่เราบวกแนวนอน ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากันเหมือนกันนะคะ คือ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง เป็นไงคะ ทั้งบวกแนวตั้งและบวกแนวนอน ผลลัพธ์มันก็ต้องได้เท่ากันนะคะ เด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็ยังคงอยู่ในบทที่สองเช่นเคยเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนในหัวข้อย่อยที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ วันนี้เราตั้งลบแล้วนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอพร้อมยางลบมาให้พร้อมเลยค่ะ แต่เราจะไปดูคำจำกัดความของการลบกันก่อน แล้วเด็กๆต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วอ่านไปพร้อมๆกับครูติ๋มเลยนะคะ ดูนะคะ จำนวนสองจำนวน เมื่อนำมาลบกัน ให้เริ่มลบตัวเลขในหลักหน่วยก่อน แล้วจึงลบในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ทีละหลักตามลำดับ เห็นไหมคะ นี่คือการลบขั้นตอนในการลบซึ่งเด็กๆต้องจำไว้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว เราลองไปฝึกทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เลขหลักเดียวเอง เก้า ลบ ห้า นะคะ เก้า ลบ ห้า ไปดูค่ะ เก้า ไว้ในใจนะคะ หรือเราจะนับถอยหลัง เก้า แล้วไปเท่าไหร่คะ ไปค่ะ เก้า แล้ว แปด แปด แล้วไป เจ็ด เจ็ด แล้วไป หก หก แล้วไป ห้า เลขต่อไปคือเลขอะไรคะ สี่ เห็นไหมคะ เก้า ลบ ห้า เหลือ สี่ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ข้อที่สองค่ะ สิบสี่ ลบ เจ็ด นะคะ สิบสี่ ลบ เจ็ด เราก็ตั้งเลยค่ะ เด็กๆจะนับขึ้นไปข้างหน้าหรือจะนับถอยหลังก็ไม่เป็นไร เพราะเลขยังหลักน้อยอยู่ จาก สิบสี่ ไปเป็น สิบ สาม สิบ สอง สิบ เอ็ด ต่อไปค่ะ สิบ เก้า แปด เด็กๆว่าเลขสุดท้ายคือเลขอะไรคะ เจ็ด เพราะฉะนั้น สิบสี่ ลบ เจ็ด คำตอบก็คือ เจ็ด ทีนี้ข้อสามล่ะ โอ้ เราลบในใจไม่ได้แน่ๆเลย เราจะต้องทำยังไงดีนะคะ เด็กๆจะตั้งลบในเศษกระดาษก่อนก็ได้ แต่สำหรับครูติ๋ม ครูติ๋มมีลูกคิดให้เด็กๆฝึกลบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นะคะ ครูติ๋มมีหลักลูกคิดตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ในหลักหน่วยของครูติ๋มไม่มีลูกคิดก็คือศูนย์หน่วย แต่ไปดูหลักสิบ ครูติ๋มใส่ลูกคิดไปกี่ลูกคะนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปในหลักร้อยละคะ ครูติ๋มใส่ลูกคิดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปดูหลักพันค่ะ ครูติ๋มใส่ลูกคิดกี่ลูกคะเด็กๆ นับค่ะ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นหลักในลูกคิดนี้คือตัวตั้งใช่ไหมคะ มันก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นไงคะ ต่อไป ทีนี้เราจะลบด้วย สี่ร้อยสามสิบ เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดู เด็กๆดูนะคะ ลบด้วย สี่ร้อยสามสิบ นะคะ ในหลักหน่วย นะคะ ศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นในหลักหน่วยของครูติ๋มไม่มีลูกคิด ไปดูที่หลักสิบค่ะ เห็นไหมคะ หลักสิบของครูติ๋มในนี้จะมีลูกคิดอยู่เท่าไหร่คะ ห้าลูก และครูติ๋มจะลบออกไปกี่ลูกคะเด็กๆ ลบออกไปสามลูกแล้วนะคะ ต่อไปไปดูในหลักร้อยค่ะ หลักร้อยครูติ๋มมีลูกคิดกี่ลูกคะ ห้าลูก และลบด้วย หลักร้อยตัวนี้คือคือลบไปกี่ลูกคะเด็กๆ ลบไปสี่ลูก เพราะฉะนั้น ในหลักพันไม่มีตัวลบ ครูติ๋มก็ยังคงลูกคิดในหลักพันไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลบด้วย สี่ร้อยสามสิบ คำตอบคือ เท่าไหร่คะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือถ้าเด็กๆไม่ถนัดในหลักลูกคิด เด็กๆจะเอากระดาษมา แล้วก็ลบ แล้วก็มาเช็คคำตอบกับครูติ๋มก็ได้นะคะ ว่าเราได้คำตอบตรงกันหรือไม่นะคะ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกต่อไปค่ะ พร้อมหรือยังคะ แบบฝึกต่อไป เราไปดูแบบฝึกต่อไปกันเลยนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลบด้วย สี่ร้อยสามสิบ อ่ะ ไปดูค่ะ เราก็มาตั้งลบ อย่างเมื่อกี้ที่เรามีหลักลูกคิดแล้ว แต่นี้เราก็มาตั้งลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆดู ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่ ห้าลบสามได้เท่าไหร่ เด็กๆเขียนคำตอบไว้เลยนะคะ แล้วต่อไปในหลักร้อย ห้าลบสี่ได้เท่าไหร่ หลักพันไม่มีตัวลบเราจะทำไมคะ ไปดูคำตอบค่ะ ก็ได้คำตอบเท่ากับในหลักลูกคิดเลยคือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เราตั้งลบในแนวตั้ง ดังนั้นถ้าเราตั้งลบในแนวนอน คำตอบมันก็ต้องได้เท่ากันอีกเหมือนกันคือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไงคะ ไม่ว่าเด็กๆจะตั้งในหลักของลูกคิด หรือจะตั้งเป็นโจทย์แนวตั้งหรือแนวนอน คำตอบต้องได้เท่ากันทั้งสามรูปแบบเลยนะคะ คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ลองไปฝึกกันทำอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปฝึกอีกสักข้อนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ครูติ๋มตั้งโจทย์ให้ก่อนเลยนะคะ ไปดูค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เด็กๆดูนะคะ เอากระดาษมาทดเลขไปพร้อมๆกัน ห้าลบสี่ ได้เท่าไหร่คะ เด็กๆใส่คำตอบไปก่อนเลยนะคะ ต่อไปที่หลักสิบ สองลบหนึ่ง ได้คำตอบเท่าไหร่ เด็กๆใส่ตัวเลขของเด็กๆไว้นะคะ ไปดูที่หลักร้อยนะคะ เจ็ดลบเจ็ด มีอยู่เจ็ดและลบออกไปสักเจ็ด เหลือเท่าไหร่ เด็กๆใส่ตัวเลขของเด็กๆไว้นะคะ ต่อไปหลักพัน สี่ลบสอง คำตอบคือเท่าไหร่ ใส่เลยค่ะ ไปดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นไม่มีตัวลบใช่ไหมคะ เราก็เรียกว่าดึงลงมาหรือชักลงมา เด็กๆได้คำตอบแล้วหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ อ่า ลองมาตรวจคำตอบไปพร้อมกันว่าถูกต้องไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ถูกต้องค่ะ ต่อไป สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ถูกต้องค่ะ ต่อไป เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ ถูกต้องค่ะ สี่ลบสองเหลือสอง ถูกต้องค่ะ หนึ่งไม่มีตัวลบเราดึงลงมาเลย เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสิบเอ็ด เห็นไหมคะ ถ้าเราตั้งลบในแนวนอนคำตอบก็ได้เท่ากัน แต่ทีนี้ เอ๊ะ เรามาตรวจคำตอบดีกว่าว่า เราจะมีวิธีการตรวจคำตอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ เด็กๆดูทางด้านขวามือนะคะ ครูติ๋มมีกรอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยที่อันดับแรกเราจะนำผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง และบวกด้วย ตัวลบคือ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการตรวจคำตอบ เราไปดูว่าถูกต้องไหมคะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ต่อไปหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ต่อไปหลักร้อยค่ะ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หลักพันค่ะ สองบวกสองได้สี่ ต่อไปหลักหมื่นไม่มีตัวบวกเพราะนั้นเราชักลงมาหรือดึงลงมา คำตอบที่เราได้ ได้ตรงกับตัวตั้งคือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ถูกต้องใช่ไหมคะ ชัดเจนแล้วนะคะ เราเอามาลบเสร็จ เราตรวจคำตอบโดยนำ ผลลัพธ์ที่ได้บวกกับตัวลบ และถ้าได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของข้อนี้เด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ทีนี้เราไปดูต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ อ่า ไปดูต่อเลยนะคะ อ่า ไปดูต่อนะคะ ทีนี้เราจะลองมาฝึกทำดูนะคะ เราจะลองมาฝึกทำนะคะ เด็กๆอ่านคำสั่งดีๆนะคะ เด็กๆอ่านคำสั่งดีๆ แบบฝึกหัดที่ครูติ๋มให้คราวนี้นะคะ คำสั่งก็คือ จงหาคำตอบ และเรียงคำตอบจากมากไป น้อย เด็กๆมีสองคำตอบนะคะ อันดับแรกคือ จงหาคำตอบ และเรียงคำตอบจากมากไปน้อย เมื่อเด็กๆลบกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ต้องนำผลลัพธ์ที่ได้มาเรียงจากมากไปน้อย เราจะค่อยๆทำกันไปทีละข้อ โดยเริ่มที่ข้อหนึ่งก่อนนะคะ ไปดูค่ะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสี่ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด อ่า เราไปตั้งเลยค่ะ นะคะ เราตั้งแล้ว แปดหมื่นเจ็ดพั สองร้อยห้าสิบสี่ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด เราจะไปคิดกันไปทีละหลัก ไปดูที่หลักหน่วยค่ะ สี่ ลบ หนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สาม ต่อไปไปที่หลักสิบค่ะ ห้า ลบ สอง คำตอบคือเท่าไหร่คะเด็กๆ ตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ เหลือ สาม ต่อไปหลักร้อยค่ะ สอง ลบ ศูนย์ เหลือ สอง ต่อไปไปที่หลักหมื่นค่ะ เจ็ด ขอโทษค่ะเด็กๆ เลขเจ็ดอยู่ในหลักพันนะคะ ไม่ใช่หลักหมื่น ไปดูใหม่ค่ะ เจ็ด ลบ สี่ คำตอบที่ได้คือ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูที่หลักหมื่น แปด ลบ สาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม นะคะ ดังนั้น แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสี่ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด คำตอบคือ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม เด็กๆจดคำตอบไว้นะคะ เพราะคำสั่งที่สองเราต้องเรียงจากมากไปน้อย อันนี้คือคำตอบของข้อที่หนึ่ง ต่อไปเราจะไปทำข้อที่สองกันเลยค่ะ ไปข้อสองนะคะ ข้อสอง เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไปตั้งหลักเลขกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ อย่าลืมค่ะ ตั้งหลักเลขให้ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ไปเริ่มกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ เจ็ด ลบ หนึ่ง นะคะ เจ็ด ลบ หนึ่ง คำตอบที่ได้คือ หก ต่อไปหลักสิบค่ะ ห้า ลบ สอง ง่ายมากเลย ห้า ลบ สอง คำตอบคือ สาม ต่อไปที่หลักร้อยค่ะ หก ลบ สี่ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะเด็กๆ หก ลบ สี่ เหลือ สอง ต่อไปไปดูที่หลักพันค่ะ แปด ลบ ห้า มีอยู่ แปด หักออกไป ห้า เหลือ สาม ค่ะ ต่อไปไปดูที่หลักหมื่น เก้า ลบ หก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม เพราะนั้นคำตอบที่เราได้ เด็กๆได้คำตอบตรงกับครูติ๋มไหมคะ อันนี้เราลบตั้งลบในแนวตั้ง แล้วถ้าเราตั้งลบในแนวนอนล่ะคะ คำตอบจะได้เหมือนกันไหมคะ ไปดูเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คำตอบก็คือ สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก เห็นไหมคะ ไม่ว่าเด็กๆจะลบในแนวตั้ง หรือจะลบในแนวนอน ผลลัพธ์มันก็เท่ากัน อันนี้เป็นคำตอบของข้อที่สอง เด็กๆจดคำตอบไว้นะคะ คำตอบของข้อที่สอง ต่อไปเราจะไปดูในข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ คือข้อสาม ไปดูกันเลยค่ะ ไปฝึกกันเลยค่ะ ข้อสามนะคะ โจทย์ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ไปตั้งหลักเลขกันเลยค่ะ ดูดีๆนะคะ ตัวลบอยู่แค่หลักพันนะคะ ตั้งให้ตรงหลัก หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะคะ ไม่มีตัวมาลบ พร้อมหรือยังคะเด็กๆนะคะ เราจะลบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูค่ะ ห้า ลบออกซะสี่ คำตอบคือเท่าไหร่คะเด็กๆ เขียนตัวเลขเลยนะคะ ห้า ลบออกซะสี่ เหลือ หนึ่งค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปหลักสิบ สี่ ลบสาม คำตอบที่ได้คืออะไรคะ คำตอบที่ได้คือ หนึ่งค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ สี่ ลบสอง คำตอบที่ได้คือ สองค่ะ ต่อไปไปดูที่หลักพัน หลักพันแล้วนะคะ สอง ลบหนึ่ง เหลือ เท่าไหร่คะ หนึ่ง ไปดูที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นไม่มีตัวลบ เราก็ชักลงมาเลยหรือดึงลงมาเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆได้คำตอบของข้อสามแล้ว อันนี้เป็นการลบในแนวตั้ง ดังนั้นนะคะ คำตอบที่เด็กได้ในแนวนอนก็จะเหมือนกันอีกแหละค่ะเด็กๆ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นี้เป็นคำตอบในข้อที่สาม เด็กๆคะ เด็กๆจดคำตอบทั้งสามข้อไว้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบทั้งสามข้อครบแล้ว แล้วเราจะต้องนำไปทำอะไรคะ ตามคำสั่งอันแรก ไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะ คำตอบของข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม เมื่อเราได้คำตอบทั้งสามข้อเราจะต้องทำยังไง ไปคำตอบทั้งสามข้อคือ เห็นไหมคะ ข้อหนึ่งตอบ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม ข้อสอง อุ๊ยตายแล้วขอโทษค่ะเด็กๆ ครูติ๋มอ่านผิด ดูใหม่อีกทีนะคะ คำตอบของข้อหนึ่งคือ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม ไปดูคำตอบของข้อสองค่ะ สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก ไปที่ข้อที่สามค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สิบเอ็ด เห็นไหมคะ เด็กๆได้คำตอบทั้งสามข้อแล้ว ทีนี้คำสั่งของครูติ๋มที่ว่าเมื่อเด็กๆได้คำตอบทั้งสามข้อแล้ว ต้องนำไปเรียงจากมากไป น้อย เด็กๆดูสิคะ จำนวนที่มากที่สุดคืออะไรคะ เราเริ่มไปดูค่ะ เริ่มเรียงเลยนะคะ เด็กๆน่าจะได้คำตอบแล้ว เรียงลำดับจากมากไปน้อยได้เป็นจำนวนที่หนึ่งคือ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม มากกว่า สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก ต่อไปใส่เครื่องหมายอะไรอีกคะ มาก สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เราได้ครบตามคำสั่งแล้วนะคะ เด็กๆทำข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เราก็นำคำตอบนี้มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคงทำได้แล้วนะคะ คงไม่ยากจนเกินไปนะคะ ครูติ๋มหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจการลบแบบไม่มีกระจาย แล้วก็สามารถไปทำใบกิจกรรมได้อย่างถูกต้องนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เรื่องที่เราเรียนไปแล้วก็คือการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ เด็กๆอย่าลืมโหลดใบกิจกรรมไปทำเพื่อเป็นการฝึกทักษะ แล้วเมื่อเปิดเทอมเราได้เจอกันและได้มาฝึกทำเลขกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ครูติ๋มสวัสดีค่ะเด็กๆ